สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมนายแจ็ค วีทีจี Channel อยู่กับเรื่องหลอนสุดเฮี้ยน อี พี ที่สิบนะครับ กับเรื่องเล่าคืนหลอนนอนกระท่อม ครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวจากท่านผู้ฟังที่ส่งเข้ามาให้ผมได้เล่านะครับผม เรื่องมีอยู่ว่าในช่วงฤดูหนาวนั้นนะครับผมก็จะเป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะครับผม เก็บเกี่ยวข้าวนะครับผม ก็เจ้าของนาหรือเจ้าของที่นานะครับ ก็จะต้องไปนอนเฝ้าข้าวนะครับ เพราะว่าข้าวที่เกี่ยวมายังไม่ได้รับการสีนะครับผม ก็จะต้องไปนอนเฝ้าข้าวเพื่อกันขโมยขโจรเข้ามาขโมยข้าวที่เราเกี่ยวนะครับผม เพราะว่าเราก็ต้องรอคิวในการที่เราจะต้องสีข้าวนะครับผม เพื่อนำไปขายนะครับ แล้วก็นำมาไว้กินด้วยนะครับผม ในคืนนั้นนะครับผมที่พี่เขาได้เข้าไปนอนเฝ้าข้าวในที่นาแล้วมันก็จะเป็นกระท่อมนะครับผม พี่เขาเนี่ยได้ไปนอนสองคนกับเพื่อนนะครับผม ก็ได้รับมอบหมายจากคุณพ่อนะครับ แล้วก็เลยไปชวนเพื่อนเนี่ยมานอนที่กระท่อมเพื่อเฝ้าข้าวด้วยกันนะครับผม และในคืนนั้นนะครับก็จะเป็นคืนเดือนหงาย อากาศเนี่ยก็จะหนาวเย็นนะครับ แล้วก็จะได้ยินแต่เสียงลมกับเสียงว่าวจุฬานะครับผมที่คนทำว่าวหรือคนเล่นว่าวเนี่ยเขาจะเอามาไว้ให้มันมีเสียงวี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 นะครับ หลังจากที่พี่และเพื่อนของพี่เขานะครับ ได้ทำการกินข้าวเย็นเสร็จนะครับผม ก็ได้มีการดื่มเหล้านะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำการรินเหล้าให้เจ้าที่เจ้าทางหรือว่าผีไร่ผีนานะครับผม ก็เหมือนกินตามประสาสองคนนะครับ แล้วก็นั่งกินไปจนดึกไปสักพักนะครับผมก็ได้เลิกลาแล้วก็หยุดกินเพื่อทำการเข้านอนเพื่อรอว่าจะได้คิวรถสีข้าวตอนไหนนะครับ หลังจากที่พี่ทั้งสองคนได้ทำการเข้านอนได้สักพักนะครับผม ก็ได้ปรากฏมีเสียงมีคนนะครับ มาเคาะที่ประตูตรงกระท่อมนะครับผม เคาะดังแบบปังปังปังสามเคาะเลยนะครับผม พวกพี่ๆเขาเนี่ยก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกใครวะมาเคาะอะไรดึกดื่นขนาดนี้แล้ว พวกพี่ๆเขาเนี่ยก็ได้ปรึกษากันนะครับว่า มันเป็นคนหรือเป็นโจรหรือเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพวกพี่ๆเขาเนี่ยก็ เรียกไปก่อนนะครับ เพราะว่า นึกว่าเป็นเป็นคุณพ่อมามาช่วยดูอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เรียกไปนะครับ พ่อนั่นพ่อหรือเปล่า ปรากฏว่าเรียกอยู่นานได้สักพักหนึ่งนะครับผมก็ ไม่มีเสียงตอบกลับมานะครับ พวกพี่ๆเขาก็เลยไปส่องดูตามช่องของกระท่อมนะครับผม ปรากฏว่าก็ไม่เห็นมีใครนะครับผม ก็เลยทำการกลับมานอน อย่างที่นอนนะครับผม ปรากฏว่านอนไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็ได้ยินเสียงมีคนมาเคาะกระท่อมอีกแล้วนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยพี่เขาก็เลยทนไม่ได้ครับผม ทนไม่ไหวก็เลย ตัดสินใจนะครับ หยิบมีดผาหน้าไม้นะครับผม เดินออกไปดูหน้ากระท่อมด้วยกันทั้งสองคนนะครับ ปรากฏว่าก็ไม่เห็นมีใครเลยนะครับผมที่อยู่บริเวณนั้นนะครับ กองไฟที่อยู่หน้ากระท่อมเนี่ยก็เริ่มจะมอดแล้วนะครับผม พวกพี่ๆเขาก็เลยตัดสินใจนะครับนำฟืนและเศษไม้นะครับ มาสุ่มให้ไฟเนี่ยมันลุกขึ้นมาเพิ่มแสงเพิ่มไฟนะครับผม เพื่อให้มันไม่มืดนะครับ เพื่อให้มันสว่างเข้าไว้นะครับ เพราะว่า สถานการณ์มันเริ่มจะแปลกๆแล้วนะครับผม หลังจากที่เติมฟืนเพื่อให้มีแสงไฟแล้วนะครับ พวกพี่ๆเขาก็กำลังจะเดินกลับเข้าไปยังที่กระท่อมนะครับ เพื่อจะทำการนอนต่อนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมกำลังจะ ปิดประตูกระท่อมนะครับ ปรากฏว่ามีคนมาเรียกชื่อพี่เขาครับผม แต่พี่เขาก็ไม่ได้ขานรับแต่อย่างใดนะครับ ก็หันไปนะครับ หันไปแบบช้าๆ ปรากฏว่า มีคนแก่นะครับผมผู้ชาย มายืนอยู่ ข้างหลังนะครับ แล้วบอกว่าพวกมึงมาทำอะไรกันนะครับผม พี่เขาก็ตกใจมากเลย เอ้า ตามายังไงเนี่ย แล้วตา อยู่ที่นี่เหรอ ทำไมผมไม่เคยเห็นหน้าเลย ตาเขาก็เลยบอกว่า ข้าก็อยู่ที่นี่มานานแล้ว พวกเองน่ะเป็นใครหรือ มาทำอะไรที่ของข้า พี่เขาก็เลยบอกไปว่า พอดีพ่อของผม ให้มานอนเฝ้า ข้าวที่เกี่ยวแล้วนะครับ เพราะว่ากลัวว่าโจรจะมาขโมยข้าวไป อ๋อ อย่างนี้นี่เอง คุณตาท่านนั้น ก็เลยบอกว่า เฝ้าข้าวให้ดีๆล่ะ ระวังนะผีจะหลอกเอา พี่เขาได้ยินเขาก็เลยบอกว่า โอ้โห ตานี่ปากเสียจังเลย มาพูดอะไรกลางค่ำกลางคืนดึกดื่นขนาดนี้แล้วมาพูดถึงเรื่องผี เออ ไปไปซะไปตา พี่เขาก็ได้ไล่ตาคนนี้ไปนะครับผม พอจังหวะจะปิดประตูนะครับหันมาอีกที คุณตาคนนั้นก็ได้หายไปแล้วนะครับผม โอ้โห พี่เขาบอกว่าขนลุกมากเลยครับผมหันหน้ามองกับเพื่อน เท่านั้นแหละครับ ปิดประตูได้ก็ รีบไปที่นอนนะครับผมแล้วก็ คุมโปงทันทีเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผม ช่วงประมาณ ตีห้าครับ ไก่ขันแล้ว ปรากฏว่า มีเสียงนะครับผม มาปลุก บอก ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มตื่นได้แล้ว ไอ้หนุ่มตื่นได้แล้ว พี่เขาก็ลุกขึ้นมาแบบงัวเงียนะครับแล้วก็ตกใจเอ๊ะใครมาเรียกนะครับผม ปรากฏว่า มองออกไปตามช่องของกระท่อมนะครับผม เห็นผู้ชายสองคนนะครับผม กำลังจะมาขโมยข้าว อยู่แถวหน้ากระท่อมนะครับผม พี่เขาก็เลยปลุกเพื่อนนะครับผมให้ตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกเฮ้ยเฮ้ย มีคนมาขโมยข้าว ก็เลยวางแผนกันว่า จะ ทำยังไงเพื่อแบบไล่โจรพวกนี้ออกไปจากตรงนั้นนะครับผม คืออาวุธก็มีนะครับแต่ว่า เราสองเขาสองแต่ก็ไม่อยากปะทะเพราะว่ากลัวว่าฝั่งนั้นจะมีปืนนะครับ แต่จู่ๆนะครับผม โจรสองคนนั้นเนี่ย ก็ได้ เหมือนพูดกับใครสักคนหนึ่งนะครับผม แล้วก็ได้วิ่งหนี หายออกไปเลยนะครับจากที่ตรงนั้นนะครับผม ก็ทำให้พี่ทั้งสองคนเนี่ยตกใจแล้วก็ งงมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจาก ตะวันขึ้นแล้วนะครับผม คุณพ่อที่อยู่บ้านก็ได้มายังกระท่อมนะครับแล้วก็ มาถามว่าเอ้ยนอนหลับสบายไหมว่าอะไรอย่างนี้นะ พี่เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้ มีตาที่ไหนก็ไม่รู้ มา แกล้งหลอกผีอะไรอย่างเงี้ย พ่อก็เลยบอกว่า อ๋อ น่าจะเป็นตาทวดมั้ง เพราะว่าตาทวดน่ะรักที่ตรงนี้มาก แล้วก็ หวงที่ตรงนี้มาก ก็เลยไม่อยากให้ใครเนี่ย มา ขโมยข้าวที่เราปลูกหรือ มาแย่งของเราไปหรือว่ามาทำให้เราเดือดร้อน ท่านก็ปกปักรักษาที่ดินผืนนี้เอาไว้ก็ นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเรื่องทั้งหมดเนี่ย ก็จะประมาณนี้แหละครับ ไม่หลอนมากแต่ก็ มีผีนิดนึงนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ
เรื่องหลอน